สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
นี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท วันนี้นะครับเรายังอยู่ในธีมของคนในเครื่องแบบผู้เข้าแข่งขันของเราไปพบกันเลยคุณบ่าววีอาสยา
ครับ
ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้พี่บ่าววีจะต้องเรียกว่ามาหยิบเงินล้านของเรา
ครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจโอ้โหถ้าพร้อมด้วยจริงๆถ้ามั่นใจแบบนี้เกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ
ครับผม
บ่าววีอาสยาม สิบนักสู้อยู่รอบตัวคุณบ่าววีเรียบร้อยแล้วหันไปมองรอบๆเลยครับคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งแรกของคุณครับ
ครับผม เอา เลขสามครับ
เลือกหมายเลขสาม
ครับ ตำรวจเชิญครับ
คุณตะกร้อ
ค่ะ
ครับ
เชิญแนะนำตัวครับ
ดิฉันจ่าสิบตำรวจหญิงทิพยพัฒน์เครือกัดชื่อเล่นชื่อวัตก้อนะคะปัจจุบันทำงานอยู่ที่กองกำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งค่ะ
เอ๊ะ กองกำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราเรียกกองร้อยนี่ว่าอะไรนะฮะ
กองร้อยน้ำหวานนะคะ
กองร้อยน้ำหวาน
แต่อันนี้จะเป็นรุ่นแรก
อ่า อะไรนะครับรุ่นแรกเลย
ตอนนี้เป็นรุ่นแรกใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ เลือกมาถูกคนเลยนะฮะคุณบ่าววีกองร้อยน้ำหวานเลย
ครับ ของเราน้ำหวานครับ
คุณตะกร้อครับมีอะไรอยากจะบอกคุณบ่าววีซะหน่อยไหมฮะ
ถ้าทำพี่บ่าววีล่วงลงไปอย่าหาว่าตำรวจไทยใจร้ายนะคะ
ครับ
อ๋อ เอาสิคุณบ่าววีมีอะไรอยากจะบอกสักนิดนึงไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ ทหารรับได้เสมอครับ
โอ้โห มาดูถ้อยทีถ้อยอาศัยเหลือเกิน
แต่ ครับแต่ไม่อยากจะทำร้ายเขา แต่ก็ต้องเชือดเขาผม
อืม โอ้โหเอาละ นี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณบ่าววีอาสยามส่วนคุณตะกร้อนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทคำถามแรกเริ่มที่คุณตะกร้อนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้คนอื่นขบขันด้วยคำพูดหรือกิริยาท่าทาง
ตลก
พูดชัดๆนะครับ
ตลก
ถูกต้องครับตลกนะครับ กลับมาทางคุณบ่าวีกันบ้าง
ครับ
ตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ที่ชุมนุมเพื่อซื้อขายของต่าง
ตลาดครับ
ๆถูกต้องครับตลาดครับ ตลกไปแล้วมาตลาดบ้างนะครับกลับมาทางคุณตะกร้ออีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ
ตลอด
ถูกต้องครับตลอดครับ กลับมาทางคุณบ่าวีกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ พูดเสียงดังด้วยความโกรธ
ตวาด
ถูกต้องครับตวาดครับ เอาล่ะเริ่มต้นได้สวยทั้งสองคนเลยนะครับใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ
รู้สึกไม่ดีอยากให้คุณหมอตรวจ
หมอไม่ต้องตรวจหรอกให้คุณตำรวจตรวจฉี่เลย
สภาพนี้ยังต้องตรวจอีกเหรอ
โอ้โห
พูดไม่คิด
จะกลับด้วยกันอยู่แล้ว
กลับคนเดียวเหอะ
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทริสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดยยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลต์ แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งแรกของคุณบ่าววีอาสยามนะครับกับคุณตะกร้อมาดวลกันต่อเลยดีกว่าคำถามต่อไปเป็นของคุณตะกร้อนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อุปกรณ์ใช้ตักของที่ทอดหรือผัดในกระทะ
ตะหลิว
ถูกต้องครับตะหลิวนะครับ คุณโรเบิร์ตทำไมดูดีใจ
ผมไม่บอกตรงเลยตอนนี้ผมอยากเป็นหมา
ทำไมฮะ
จะได้เอาตะกร้อมาครอบปาก
ตำรวจควบคุมฝูงชนนะนี่ตลกควบคุมฝูงควันหรือเปล่าเนี่ย
แหมคุณตะกร้อดูมีกำลังใจดีนะฮะมีพี่โรเบิร์ตเขาเชียร์เต็มที่เลยทีเดียว
แฟนคลับแฟนคลับ
นะครับกลับมาทางคุณบ่าวีครับ ตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ เที่ยวไปเรื่อยๆ
ตลอนครับ
ถูกต้องครับตลอนนะครับ กลับมาทางคุณตะกร้อนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำความเคารพอย่างคนในเครื่องแบบ
ตะเบะค่ะ
ถูกต้องครับตะเบะนะครับ มันต้องตอบได้กันสิแหมคำถามนี้
สุดยอดเลยนะเขาเป็นข้าราชการอยู่แล้ว
อ่า
เวลาตะเบะทำไมต้องทำอย่างนี้
เป็นการทำความเคารพไง
ไม่เพราะว่าเขาทำอย่างนี้ไม่ถนัด
แม่มุกคุณโรเบิร์ตนี่ใช้ได้เลยอ้าวกลับมาทางคุณบ่าววีรู้สึกได้ผ่อนคลายแล้วนะฮะตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ อาการรัดหรือดีดขึ้นโดยเร็ว
ตวัดครับ
ถูกต้องครับโอ้โห รวดเร็วมากนะครับตวัดนั่นเองกลับมาทางคุณตะกร้อครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แปลว่าเล็กน้อยมักใช้กับความรู้สึก
อะไรวะตะลิด
ไม่ใช่ครับ
ตะกิดตา
ไม่ใช่ครับไล่ไปเรื่อยๆครับ
ตะลิดตะกิดจะชิดจะอะไรอะ
แปลว่าเล็กน้อยมักใช้กับความรู้สึก
สะกิดตะลิด
ไม่ใช่ครับไล่ไปเรื่อยๆคุณตะกร้อไล่ไปเรื่อยๆเร็ว
ตะลิดตะกิด
ไล่ไปเรื่อยๆเร็วๆหมดเวลา
ตะลิดตะลิด
คุณบ่าววีตอบได้ไหมครับ
โอ๊ยอะไรอะ
ตวิดหรือเปล่าครับผม
ไม่มีตวิดครับมีแต่ตั้งหงิด
โอ้โห
ตั้งหงิดเออ
ตะหงิดโอ๊ย
ตั้งหงิด
มันคือรู้สึกแบบว่าเล็กน้อยเล็กน้อยไม่รู้อะไรโอ้โหดวลกันไม่เท่าไหร่เลยผู้ชนะในการดวลครั้งแรกคือคุณบ่าววี
โอ๊ย ตะหงิด
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคุณตะก้อ
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้น ทำไมไม่ขอกำลังใจจากคุณโรเบิร์ตล่ะครับ
มองแล้วพยายามส่งกระแสแล้วอะแต่ไม่ถึงไง
พี่ก็บอกอยู่ตั้งหงิดตั้งหงิด
บอกอะไร
ตั้งหงิดตั้งหงิด
ตั้งหงิด เออให้ตั้งใจตอบไม่ต้องห่วงความหล่อพี่
แม่แพรวพราวจริงๆคุณโรเบิร์ตเอาล่ะคุณตะก้อมีอะไรอยากจะบอกคุณบ่าววีไหมครับ
เออยังไงก็ติดตามผลงานเพลงนะคะ แต่ ผู้กองคะ
ครับ
ล้างแค้นให้ด้วย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัด
ขอฝากตำรวจด้วยกันฝากตำรวจด้วยกันเลยโอ้โหนี่
เดี๋ยวจะไปเข้าเวรแล้วที่
อ๋อที่รีบไปนี่จะไปเข้าเวร
ใช่ค่ะ
ทำไมเราไม่เอาผู้ต้องหาไปด้วยครับ
โอ้มีสะดุ้ง
ทำไมจะต้องโยนมาทางผมอ่ะ ผมจะบอกให้นะเป็นตำรวจเนี่ยบางทีมีการเปลี่ยนบ่อยนะเดี๋ยวยศขึ้นยศขึ้น
อ่า
เป็นโจรเนี่ยฤดูไหนก็ราคาเดิมยังไงก็ยังห้าร้อยเหมือนเดิม
โจรห้าร้อย
อ๋อโจรห้าร้อย
ห้าร้อย
ใช่เคยได้ยินไหมโจรหกร้อยห้าสิบไม่มี เออ
เดี๋ยวคุณตะก้อเขาจะตกแล้วคุณโรเบิร์ตมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกคุณตะกร้อไปยังเหลือคุณหมอ
คุณตะกร้อจากกองร้อยน้ำหวานรุ่นแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปไหนมาไหนเราก็ไม่กลัวอะไรนะครับเราถูกฝึกมาเป็นอย่างดีความสูงเราก็ไม่กลัวถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทำไมเหงื่อแตกๆครับ
ตื่นเต้นร้อนจะไปแล้ว
ตื่นเต้น อ่าแล้วเรายืนนิ่งๆเลยเราเป็นแบบเจ้าหน้าที่ยืนนิ่งๆเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่เอ กุลิโกซีโร่ชูก้าช็อกโกแลต flavor
คุณตะกร้อเขาจะตกแล้วคุณโรเบิร์ตมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
ไม่เป็นไรหรอกคุณตะกร้อไปยังเหลือคุณหมอ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าค่าหัวของคุณตะกร้อเท่าไหร่หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาทครับ หนึ่งหมื่นบาท เอาละครับหายไปแล้วหนึ่งคนเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเก้าคนครับ
ครับ
หันไปมองรอบๆเลยคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สองของคุณครับ
ครับผม
เอาใกล้ๆไปที
หมายเลขหกครับ
เลือกหมายเลขหกเลย คุณแปม
ค่ะ
มาในชุดพยาบาลเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทพร วงศ์จตุศิลป์ค่ะ เป็นพยาบาลส่วนพักฟื้นห้องผ่าตัดค่ะ
คุณบ่าวีเลือกมาดวลกับคุณแปมเป็นการดวลครั้งที่สองมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
ถ้าพี่บ่าววีตกหลุมลงไปนะคะ ถ้าพี่เป็นอะไรหนูจะดูแลและปฐมพยาบาลให้ฟรีค่ะ
ดวลกับพยาบาลนี่มีคนดูแลปฐมพยาบาลให้ด้วยนะครับแล้วไม่ทราบว่าถ้าอย่างนั้นนี่สามารถไปบำบัดให้เขาได้ด้วยไหมฮะ
ผ่าตัดด้วยครับ
คงจะยากอะค่ะ
อะไรนะ
คงจะยากอะค่ะ
คงจะยากอาการผมแย่
มากค่ะ
จะ จะประคุณขอให้ตกไปเลย
เอาละครับเลือกมาดวลกับคุณแปมแล้วและนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณบาวี นี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของคุณบ่าววีอาสยามนะครับส่วนคุณแปมนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งที่สองนี้ต้องมาลุ้นกันครับคำถามแรกเริ่มที่คุณแปมครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนที่มีคุณธรรม
คนดีค่ะ
ถูกต้องครับคนดีครับ อ่าเปิดมาด้วยคนดีมาทางคุณบ่าววีกันบ้างจะตอบได้หรือไม่ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป นึกอะไรได้พูดออกมาครับผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แล้วครับ
ผ่าน
ผ่านเลยนะครับกลับมาที่คุณแปมครับผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
คนดังค่ะ
ถูกต้องครับคนดังฮะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ่าววี
แพ้เครื่องแบบพยาบาลใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ เราต้องให้พยาบาลไปก่อนสักดอกนะครับผม
โอ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นอะไร
เสียเลยเสียเลย เจอหมอเจอพยาบาลนี่บอกอย่าเลือกแฟนเป็นหมอหรือพยาบาลนะ
ครับ ทำไม
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เขาอนามัยสูง
เออ
จะกินข้าวก็ต้องเอาช้อนลวกน้ำร้อน
อ๋อ
อ๋อ
จะหั่นผักก็ต้องเอามีดไปลวกน้ำร้อน
อ๋อ
แล้ววันไหนจะ ก็ต้อง
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่น่าไม่น่าใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ่าตอนนี้หายตื่นเต้นหรือยังคุณแปม
หายแล้วค่ะ
หายแล้วพอคุณบ่าววีใช้ตัวช่วยเท่านั้นคุณแปมบอกเออหายตื่นเต้นเลย
ครับ
เอาล่ะในเมื่อคุณบ่าววีใช้ตัวช่วยแล้วคุณแปมตอบได้คำถามต่อไปอยู่ที่คุณบ่าววี
ครับผม
ตั้งสติให้ดีครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ คนที่เป็นที่รักในเชิงชู้สาว
คนรัก
ถูกต้องครับคนรักนะครับ กลับมาทางคุณแปมกันบ้างครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ
คนไข้ค่ะ
ถูกต้องครับคนไข้ ไม่มีอะไรจะตรงกว่านี้แล้วนะฮะ
เข้าทาง
เข้าทางเข้าทางเลย
คุณโรเบิร์ตเคยเป็นคนไข้ไหมครับ
โอ้ผมแข็งแรง
แน่
ผมออกกำลังกายตลอด
อ๋อ
ตื่นตีสี่ทุกวัน
อ๋อ
ทำอะไร
ตื่นมาวิ่ง
ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ
คนไข้เพิ่งบำบัดมาคนนี้
ไม่สุข อ๋อเพิ่งบำบัดมาเลยฮะ
ใช่ครับออกมาจากแดนสองฮะ
อย่าพูดเล่น เป็นแดนแรกรับแค่เสียค่าปรับก็กลับบ้านได้ใช่ไหมจ๊ะ
แต่กลับด้วยกันอยู่แล้วแต่กลับด้วยกันอยู่แล้ว
กลับคนเดียวเหอะ
กลับมาดวลกันต่อดีกว่าคุณแปมตอบถูกไปแล้วคำถามต่อไปเป็นของคุณบ่าววีตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ชายหรือหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน
คนโสดครับ
ถูกต้องครับคนโสดครับ กลับมาทางคุณแปมกันบ้างครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนทำผิดอาชญากร
คนร้ายค่ะ
ถูกต้องครับคนร้ายนะครับ คุณโรเบิร์ตหัวเราะอะไรครับ
ทำไมมีพิรุธจังเลยอ่ะ
ไม่มีมองอะไร โอ้ ผมไม่มีสมาธิแล้วเล่นเกมไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวคนต่อไปเลือกเขาเลย มองจนผมนี่ไม่รู้จะยืนท่าไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าถ้าผมลงไปก่อนนะผมไปคอยปากซอย
ไม่ต้องคอยผมเอารถมา เดี๋ยวให้นั่งท้ายกระบะอีกไม่เอาหรอก
เอาละครับแม่คุณโรเบิร์ตไม่น่าจะใส่เครื่องแบบนี้มาเลยนะฮะ
ผมต้องใส่
น่าจะใส่ กางเกงขาสั้นๆนะฮะที่เขาสีแบบ
ใช่แล้วก็มีวีโซ่อยู่ตรงข้อเท้าอ่ะ แล้วเดินไปต้องลากไปอ่ะ
เขียนว่านอชอ
เออ
รู้สึกไม่ดีอยากให้คุณหมอตรวจ
ได้ให้คุณตำรวจตรวจฉี่ก่อนดีกว่า คุณหมอไม่ต้องตรวจหรอกให้คุณตำรวจตรวจฉี่เลย
สภาพนี้ยังต้องตรวจอีกเหรอ พูดไม่คิด
กลับเข้าสู่การดวลดีกว่านะครับตอบถูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนทำผิดอาชญากรก็คือคนร้ายคำถามต่อไปอยู่ที่คุณบ่าววีครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูมากเป็นพิเศษ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ ผู้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูมากเป็นพิเศษ นึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับคุณบาวี
ผ่านก่อนครับ
ผ่านนะครับกลับมาที่คุณแปมครับผู้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูมากเป็นพิเศษ
คน
คนอะไรครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับเงียบๆไม่ได้นะครับแล้วครับ
คน คน คนการคน
แล้วครับแล้วครับ
คน
แล้วครับ หมดเวลาครับ
คนอะไรวะ
ผู้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูมากเป็นพิเศษมีใครตอบได้ครับ
คนแรก
ไม่ใช่ครับ คนโปรดเนี่ยฮะ
โอ้
เอ้าเรารักใคร่เอ็นดูคนนี้มากเป็นพิเศษคนโปรดของเรา
เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ไอ้ไรสองครั้งแล้วมันสองครั้งแล้ว
เขากับไปไม่รอดเหมือนกันเลว
ไอ้ไรฮะ
สองคนเลว
สองคนแล้วมันคนดังคนโปรดคิดดีว่าคิดคิด
โอ้เก่งจังเลย
และในที่สุดการดวลครั้งที่สองผู้ชนะคือคุณบาเว
กำลังคิด
แต่ถือว่าเป็นการชนะที่ต้องใช้ตัวช่วยถึงสองครั้งเลยนะครับแหมคุณแปมดูตื่นเต้น
ค่ะ
ทำไมอ่ะพี่บ่าวีเขาดูดู
ดูดีกันไปใจละลายค่ะ
ดูดีเกินไปใจละลาย
เป็นเรื่องฮะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงฮะคุณแปมฮะดูดูสั่นๆดีขึ้นแล้วเหรอฮะ
รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
ฮะดีขึ้นทั้งที่กำลังจะลงไปเนี่ยนะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณบ่าววีบ้าง
ยินดีด้วยนะคะขอให้บ่าวตกลงไปค่ะ
อ้าวอ้าวทำไมยินดีแล้วให้ตกเขาลงไปอย่างนี้ฮะแค้นเขาเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะพี่บ่าวชอบทำผู้หญิงอะ
โอ้ย มาทำพยาบาลน่ะ
มันเป็นกติกาครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็อยากจะรักษาดูแลไว้ตลอดครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มาแข่งกันหรือมาจีบกันครับเนี่ย
แข่งกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จะตกแล้ว
เอายังคะเอายังคะ
ให้กำลังใจหน่อย
ไม่คุณบ่าววีนี้ต้องบอกเลยสังเกตการเลือกของเขานะคนแรกก็ผู้หญิงคนที่สองก็ผู้หญิง
ครับ ครับ
ทำไมฮะทำไมถึงเลือกผู้หญิงตลอดเลย
อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรสวยๆต้องประหารซะก่อนครับ
อ๋อ
ครับผม
ให้ประหารคนสวยไว้ก่อนเลยเอาละ
ครับผมและต่อไปอาจจะไม่แน่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ปัญหาไง ได้หมดถ้าสดชื่น
เอาล่ะถึงเวลาส่งคุณแปมแล้วเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ ครับ มาดูกันว่าค่าหัวของคุณแปมคือเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
เสียไปถึงสองตัวช่วยหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น คุณบ่าววีได้กลับมา หนึ่งร้อยบาทครับ
ทำได้เปล่า
สุดยอดเลยได้ตั้งร้อยหนึ่ง พาแล้วบานกินน้ำจีน
ตอนนี้นะครับชนะไปสองคนสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับ แต่เสียไปถึงสองตัวช่วย
ครับ
ใครจะเป็นรายที่สามต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอวาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันซีเรียลโฮเกรนแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มเปปทีนยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านนะครับมาที่บริษัท ZENSE Entertainment นะครับตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับคุณบ่าววีอาสยามได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
เฮ้ย
สุดยอดเลย
สายไหนวะ
โอ้โหแค่เถาะนึกสักครึ่งวัน ปีนักสัตว์นะที่มีกระต่ายฉลู เนี่ยชื่อมันเลย
เดี๋ยวจะเอาไอ้ล่วงเดี๋ยวจะเอาไอ้ล่วง
อ่า